สวัสดีครับทุกท่านที่ชมทาง YouTube นะครับ วันนี้ เอ็นเจ เซอร์วิส จะมานำเสนอเกี่ยวกับงาน มอไซค์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องระบบคาบูของเวฟ100 เวฟ100 S ที่มี ตัวนี้นะครับ ชุดลิ้นตัดอากาศเนี่ยนะฮะ ก็คือคันนี้ตรงๆก็คือช่างยังลองสลับคาบูละ คาบูก็ยังดำนะครับ แต่ไม่ได้เปลี่ยนชุดซ่อมข้างในนะครับ ก็แอบสงสัยว่าจะเป็นที่ตัวชุดไดแฟมตรงนี้ สึกหรอ แบบมันฉีกขาดอะ ก็เลยจะถอนมาอุดนะครับ อุดดูคือไม่เปลี่ยนแล้ว หากว่าอุดดูแล้วยังไม่หายก็จะทำการเปลี่ยนชุดซ่อมคาบูดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะลองอัปเดตกันดูนะครับ เดี๋ยวผมขอรื้อนี่ออกมาก่อน ก็เอานี้ออกนะครับ ออกวางได้ไหม เห็นได้ป่ะ โอเคได้อยู่นะครับ เอามือดักไว้เดี๋ยวสปริง มันแรง เราก็จะเอาชุดนี้ออกหมดนะครับ แล้วเราจะเอากาวมาหาอุดเนี่ย ผสมกันแล้วก็อุดรูตรงนี้ แล้วก็เอาฝาเดิมปิดหลอกไปนะครับ แล้วเดี๋ยวจะลองมาอัปเดตกันดูนะครับ หลังจากผสมแล้วนะครับ ผสมกันแล้ว ไม่รู้จะแห้งเปล่าผสมมันแข็งอากาศเนี่ยหนาวด้วยไม่รู้อยู่ไหม <laughs> ผมก็จะจัดการแล้ว อยู่ไม่อยู่เดี๋ยวรู้ครับ อุดทุกรู ที่เกี่ยวข้อง เยอะไปหน่อย แน่ <laughs> แบบนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวก็จะใส่ฝานี้ปิดอย่างเดียว นี่ ขันน็อต นะครับ แล้วเดี๋ยวรอแห้งแล้วจะลองสตาร์ทแล้วก็อุ่นเครื่องดูว่า สีหัวเทียนน่ะไอ้นี่พวกนี้ไม่ต้องใส่นะว่าจะดีขึ้นไหม นี่นะสี โดยที่ยังไม่เปลี่ยนชุดซ่อม